สวัสดีค่ะ มาพบ JK โนนะคะ ในวันนี้ JK โนนำเสนอให้ท่านชมเป็นบ้านสวนค่ะ บนที่ดินกรุงเทพมหานครในเขตของหนองจอกค่ะโฉนดกรุงเทพพร้อมโอนไปได้เลยนะคะ หลังสุดท้ายแล้วด้วยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้โรงพยาบาลคลองสามวาหลังใหม่ อากาศดี บรรยากาศดีค่ะ สงบและเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด 100 ตารางวาค่ะ มาแบบสไตล์บ้านสวนเลยนะคะทุกท่าน มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ถมดินเรียบร้อยนะคะ ราคาแปลงนี้ 1,800,000 บาท ปรับลดเหลือเพียง 1,650,000 บาทค่ะ เพราะเป็นหลังสุดท้ายกันแล้วนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยเพื่อนัดหมายวันเวลาเข้าไปดูพื้นที่จริง ไปดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ